สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ thetabbiesworld Channel ค่ะสำหรับวิดีโอวันนี้นะคะ เราจะมาแต่งกริปเทปกันนะคะของ Longboard ค่ะ ก็จะเป็นลองบอร์ดตัวแรกของทับทิมตัวนี้นะคะ ที่ซื้อมาจากใน Lazada เนาะยี่ห้อ จุน จุลลี่สเก็ตบอร์ดนะคะ ก็ตัวเนี้ยที่ได้มามันจะเป็นแบบกริปเทปก็คือกระดาษทรายใช่ไหมทั้งบอร์ดตรงนี้เลยเนาะซึ่งตอนนี้ทับทิมก็เริ่มเล่น จนแบบเริ่มหมุนตัวและในบนลองบอร์ดใช่ไหมพอทีนี้มันเป็นกระดาษทรายที่แบบเบอร์หยาบมากเออทีเนี้ยพอจะหมุนตัวมันก็เลยลำบากค่ะหมุนเท้าลำบาก dance ลำบากอะไรอย่างงี้เนาะก็เลยรู้สึกว่าต้องเอากริปเทปตรงกลางบอร์ดอะออกแล้วล่ะเพื่อที่จะได้แบบ dance ได้ง่ายขึ้นเนาะทีเนี้ยก็พยายามไปหาดูช่อง YouTube ของคนอื่นใช่ไหมว่าจะเปลี่ยนกริปเทปยังไงหรืออะไรยังไงซึ่งมันก็มีคนทำไว้เยอะแหละวิธีการเปลี่ยนกริปเทปซึ่งก็ดูเหมือนจะง่ายมากเลยนะที่แบบมีอุปกรณ์คือหนึ่งไดร์เป่าผมกับมีดคัตเตอร์ใช่ไหมเราก็มีอยู่แค่นี้แหละวันนี้แต่คือช่อง YouTube ช่องอื่นอ่ะเขาเหมือนกับวิธีการทำแต่งกริปเทปก็คือดึงอันเก่าทั้งหมดออกมาแล้วก็เอากริปเทปอันใหม่มาแปะลงไปใช่ไหมคะแต่ด้วยความที่แบบว่ายังไม่เห็นความจำเป็นที่จะต้องซื้อกริปเทปอันใหม่เข้าใจไหมเราก็เลยรู้สึกแบบอยากจะเอาแค่ตรงกลางออกอะแต่ก็ยังไม่มียูทูบเบอร์คนไหนทำกันนะคะหรือว่าถ้าพิมพ์หาไม่เจอก็ไม่รู้เอาจริงๆคือไม่รู้ว่ามันจะออกมาดีไหมมันจะแบบเออสวยไหมหรือว่ามันจะกระดำกระด่างไหมหรืออะไรยังไงนะแต่ว่าก็ลองดูแล้วกันเนาะ มาค่ะมาเริ่มกันเลยอุปกรณ์ก็มีแค่บอร์ดนะคะแล้วก็ไดร์เป่าผมแล้วก็คัตเตอร์นะคะ บอร์ดอันนี้ทับทิมเล่นมา เดือนสองเดือนแล้วมันก็สภาพแย่มากตอนแรกทับทิมว่าจะทำความสะอาดมันก่อนแต่ว่า ไหนๆเราก็จะเอาอีตรงกลางตรงนี้ออกอยู่แล้วไงก็เลยแบบ ไม่ต้องทำก็ได้ อ่ะมาเริ่มกันค่ะก่อนอื่นเลยเนี่ยก็ออกแบบลายก่อนนะคะว่าเราจะตัดกริปเทปออกมาลายแบบไหนเนาะจะเหลือให้มันแบบลายแบบไหนนะคะอันนี้ทับทิมก็มั่วๆไปละกันไม่ได้ซีเรียสว่ามันจะต้องเป็นลายแบบไหนนะคะใช้สันคัตเตอร์เนี่ยกรีดออกมาให้มันเป็นรอย ต่อไปเราก็ใช้ไดร์เป่าผมเป่าตัวกริปเทปนะคะ เพื่อที่จะให้กาวมันละลายแล้วเราจะได้ดึงออกง่ายขึ้นนั่นเองนะคะ ดูดีอ่ะ ดูดีไหม เสร็จแล้วค่ะทุกคนไม่อยากจะบอกว่ามันทำง่ายมาก ดูดิ เห็นว่าแป๊บเดียวเสร็จเลย ก็ ดูดีนะ นี่ยังไม่ได้ความสะอาดนะคะ เดี๋ยวก็ ก็น่าจะต้องทำความสะอาดกันอีกสักเล็กน้อยนะคะ แล้วก็เอาไปลองถ่ายเล่นกันว่ามันจะหมุนได้ดีไหมเนาะ ก็สรุปให้ง่ายๆเลยนะ ก็คือว่าออกแบบก่อนว่าอยากจะได้แบบไหนใช่ปะ แล้วเอาคัตเตอร์นี่แหละออกแบบลายวาดลวดลายไปลองก่อนหนึ่งรอบ แล้วก็เอาคัตเตอร์กรีดให้มันเป็นรอยไปเลยค่ะ แล้วก็ไดร์เป่าผมเป่าให้แบบยางมันออกง่ายๆนิดนึงเนาะ ให้ยางมันละลาย พอได้ปุ๊บแล้วก็เขี่ยๆมันนิดนึงอะค่ะ พอมันมีด้านนึงมุมนึงที่สามารถลอกออกได้แล้วมันดึงออกได้เป็นแผ่นเลยง่ายมาก ดึงออกไม่ได้ใช้แรงเยอะเลยนะคะ ก็ คิดว่าน่าจะ ทำให้เราแดนซ์บนบอร์ดได้ดีขึ้นเนาะ ก็ใครที่กดคัตเตอร์แรงไปมันก็จะกินเนื้อ เนื้อบอร์ดไปเนื้อไม้ไปนิดนึง แต่ก็ไม่ได้เป็นไร ไม่ได้ซีเรียสนะคะ ก็จะเห็นว่าบอร์ดตัวเนี้ยข้างในอ่ะเป็นไม้แบบ ไม้เลยไม่ได้มีการลงแว็กลงอะไรใดๆทั้งสิ้นเนาะ ไม่รู้ว่ามันจะดีต่อเท้าเราไหม ดีต่อรองเท้าเราไหมนะ แต่ว่าเดี๋ยวยังไงจะเอาไปลองเล่นดูค่ะ อยากจะบอกว่ามันง่ายมากจริง ก็สำหรับใครที่อยากจะลองทำดูบ้างนะคะ ก็ลองทำดูเนาะ ได้ผลเป็นยังไงบ้างมาแชร์กันนะคะ โอเค สำหรับวิดีโอวันนี้ก็มีเท่านี้ค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย